ของเลยเจ้าของลิขสิทธิ์ตอนนี้ยอดวิว2 ล้าน นะครับแล้วก็ ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ3ใน15คนที่เราเซ็นสัญญานะครับอยู่ในสังกัดไปเมื่อวานซืนนี้ นะครับอะไรที่จะ support AJ ได้ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า AJ เองก็อุปถัมภ์เวที Miss Grand มาตั้งแต่ปี 2013 ที่เริ่มต้นเฉพาะแกรนด์โดยก่อนหน้านั้นอีกและไม่เคยขาด นะครับก็ถือว่าช่วยผลักดัน นะฮะมีรถจักรยานยนต์จะให้ขี่ก็บอกนะฮะเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดต่อนะครับ จะให้ทำอะไรไหมแนะนำตัวไหมฮะ <laughs> ให้ยืนเฉยๆ
เชิญถ่ายรูปก่อน
งง ให้งั้นเชิญด้านหลังครับหลินครับ เชิญด้านหลัง มาแล้วตกใจใช่ไหม มันเจอพี่ที่นี่
เราจะ
ชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลินไป
ผมนึกว่าพูดเล่นนะครับเนี่ย
ซ้ายขวาสองคนหลินอยู่ตรงกลาง
กว้างมาก
กว้างใช่ไหม
กว้างมาก
เดี๋ยวเป็นภาพกว้างก่อนแล้วเดี๋ยวขอเป็นภาพแคบขอเชิญคณะกรรมการ
ดัง
ใกล้ชิดกันนิดนึงนะคะ
งง
เอาภาพแรกก่อนเก็บแบบมุมกว้างมากก่อน
เอาเลยฮะเอาเลยครับเอาแค่ท่านประธานก่อนโฟกัสแคบไปเลยฮะ
ตรงกลางเลยค่ะน้อง
ไม่ผมว่าทีละกรุ๊ปก็ได้ไหมแล้วเดี๋ยวให้น้องเลื่อนไปทีละสาม
เลื่อนทีละ 3 ท่านแล้วเดี๋ยวเป็นภาพรวมโอ
ทีละสามก็ได้ครับทีละสาม
ถูกต้อง
เค เริ่มตรงกลางก่อนนะคะโอเคค่ะ
เพราะยังไงมันเก็บไม่หมด
เสร็จแล้วบอกนะคะ
กล้องนี้นะครับขออนุญาตนะครับพร้อมครับ1
โอเค
2 3ครับ ภาพนะครับ1 2 3ครับ
โอเคกล้องอื่นพร้อมไหม
ก่อนครับ
ขอกล้องนี้อีกทีนะครับ
คะ โอเค
ครับหนึ่งสองสามขออีกที่นะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
กล้องนี้ก่อนนะครับ
กล้องอื่นพร้อมไหมคะ
ครับ 1 2 3ครับรูปนะครับ1 2โอเคครับ
เดี๋ยวน้องขยับไปทางขวาชุดที่2นะคะ ขยับอีกค่ะ
น้องหลินจัดเลย
สี่ท่านก็ได้ค่ะโอเคค่ะ พร้อมไหมคะกล้อง
โอเคครับเดี๋ยวขอกล้องนี้นะครับ สามสอง นี่นะครับหนึ่งสองโอเคครับ
กล้องอื่นพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวกล้องนี้ต่อนะครับ
ขออนุญาตครับกล้องนี้นะครับ พร้อมครับ1 2 3ครับ ภาพนะครับ1 2 3ครับ
ขอกล้อง IR ด้วยนะคะ
กล้องนี้นะครับ 1 2ครับ โอเคครับ
ครบแล้วเดี๋ยวเชิญทางมุมนี้ด้วยนะคะ อีกทีนึงก็ได้
เดี๋ยว ฝั่งนี้
โอเคอีกที
แล้วเราเอาสาม
เดี๋ยวไม่ถึง
โอเคครับขอกล้องนี้ก่อนนะครับ ครับหนึ่งสองสามขออีกที่นะครับหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับเดี๋ยว
เชิญฝั่งของที่ เลยค่ะ ทาง CEO นะคะ
คือวันนี้อาจจะมาน้อยเพราะว่าอีก8คนฝึกอยู่นะครับ จะไปอยู่เกาหลีกัน
เป็น
ขออนุญาตครับกล้องนี้นะครับ ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ ภาพนะครับหนึ่งสองสามครับ ร้อยครับ
ขอต่อกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นี่ครับกล้องนี้อีกทีครับผม
ครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวลำดับต่อไปขอภาพยืนนะคะ จะได้ใกล้ชิดเป็นภาพหมู่ อ่ะเดี๋ยวขอท่านประธานอีกหนึ่งครั้งนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะหนึ่งสอง ค่ะเดี๋ยว
เรียบร้อยเนาะ
ภาพรวมหมู่ไหมคะเชิญคุณอมรเลยค่ะ
หมดคงไม่ ถ่ายเรียบร้อย ว่ามันกว้างขนาดนั้นคงไม่รอด
กว้างจะกว้างหรือจะยืนไหมคะทางนู้นได้ยิน center ไหมคะ
รอดไหม กล้องหนูได้ไหม ถ้ายืนบังเลย
ได้ครับได้ครับได้ได้
ผมว่านั่งอะดีแล้วแต่เก็บหมดไหมอ่ะเก็บกว้างๆไปมองเท่ามดไป
ขอภาพกว้างรวมนะคะ กล้องพร้อมไหม
อ่ะไม่เป็นไรได้
น้องยืนตรงกลางได้เลยค่ะ ขอภาพกว้างหนึ่งช็อตนะคะ
ขอภาพกว้างนะครับ
อ่ะ ซ้ายขวาขอโทษนะครับเก้าอี้กับเก้าอี้มาชิดท่านประธานกันนิดนึง เพื่อลดไฟนะครับ
เดี๋ยวกล้องนี้ก่อนนะครับ
ได้ละกล้องวายได้แล้ว
กล้องนี้นะครับผม พร้อมนะครับหนึ่งสองครับรูปนะครับหนึ่งสองครับ
โอเคเดี๋ยวต่อกล้องนี้นะครับขออีกทีนะครับ
กล้องนี้นะครับขออนุญาตครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามครับ ภาพนะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอกล้องนี้อีกทีนะครับ
ตูนเนี่ยตูน
หนึ่งสองสามขออีกทีนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรานั่งคุยงานกันเนาะ
ตูนตูนตูน
อ่า
ตูนตูนหาเลยใช่ไหม โอนให้ดอก
คุณเจี๊ยบดูแลเลยฮะ เดี๋ยวผมขอประชุมงานกัน
ได้ เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเรา ประชุมงานแบบจริงจังหน่อยนะ เอาจริงๆได้
ไม่ใช่ เดี๋ยวลืม
เชิญนะครับท่านประธานครับ อันนี้คุณนวัดไม่เกี่ยวด้านนี้ก็ได้ครับ อันนี้ไหมครับมาตรงนี้ไหมครับหนูมา ไม่เอาพี่ ตรงนี้ครับมา
เชิญคุณชาย
คุณจอมรับด้วย สวัสดีค่ะ
เอเจนี่ก็
ผมรบกวนขยับนิดนึงครับโอเคประมาณตรงนี้ก็ได้ครับ
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามอีกที่นะครับหนึ่งสองสามโอเคเดี๋ยวกล้องต่อไปครับ
กล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ ภาพนะครับ1 2 3ครับ
เดี๋ยวกล้องนี้อีกทีครับผม
ครับ1 2 3ครับมองกล้องนี้นะครับ1 2
ไม่หรอกครับจนนะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรเราถ่อมตัวไว้
เชิญแท็กครับ
เราถ่อมตัวไว้ก่อนครับเท่าไหร่คือจนนะหมื่นล้านก็จนอยู่20,000 ล้านก็จนอยู่
ต้องฝากเนื้อฝากตัว
อ๋อถ่ายไปเรื่อย
นี่นะครับหนึ่งสองสามสองสาม
โอเคกล้องนี้ครับ อีกทีนะครับหนึ่ง อีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวกล้องนี้ต่อครับ
งานนะครับ1 2 3ครับ ภาพนะครับ1 2 3ครับ ร้อยครับ
ขอบคุณครับ ท้ายใช่ไหม
คุณจอมครับ
ให้น้องสองคนเข้ามาข้างๆ
หนึ่งสอง
ฝั่งเดียวกันก็ได้
โอเคครับหนึ่งสอง
ครับ
กล้องนี้ครับขอกล้องนี้อีกทีหนึ่ง
ครับพร้อมครับ1 2 3ครับ ภาพนะครับ1 2 3ครับ
ตูนบอกพี่หน่อย
เอาด้วยเหรอ ตูน ตูนอยู่นะตูน
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวคุยกัน เขาไม่ได้เอาผมมาเป็นตัวประกัน
ไปก่อน
ยัง เราเล่นเราเล่น ได้ได้ได้ยินดียินดีเดี๋ยวคุยงานกัน
มีข้าวหมกไก่ก็ชอบ ข้าวหมกไก่อร่อย
โอเคขอบคุณครับ ไปที่นะขอที่
ท่านแฟนไหน
โอเคครับ
ข
อบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดอกไม้เราก็วนไปด้วย ดอกเดียววนไปวนมา
ตอนนี้นะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ดอกไม้มันวนได้
เดี๋ยวพี่หนิงพูดแบบขอบคุณ
รุ่นเก่าไม่เจอ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวนะน้องทีมอันนี้เจ้าของบริษัท
สวัสดีค่ะ
เจ้าของ AJ ผู้ก่อตั้ง AJ นะคะก็เดี๋ยวทางนี้ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนแล้วเดี๋ยวทาง AJ มีดอกไม้กันคน กล้องพร้อมไหมคะของ AJ กล้องพร้อมไหมคะ
พี่หลิน
ทีเดียว
กล้อง AJ
อ่ะเดี๋ยวมอบอ่ะมอบ
ขออนุญาตครับ
เลยนะคะ
ขนาดผมไม่หลอก
น้องน้อง สองคนฝั่งรบกวน
นะครับหนึ่งสองสาม สองสามขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับเดี๋ยวกล้องนี้ก่อน
กล่าวขอบคุณนะคะทีม
กล่าวขอบคุณก่อน หรือว่าจะมอบก่อน มอบก่อนใช่ถ่ายรูปทีเดียว
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ ครับนะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะครับ สามหนึ่งสองสาม
ค่ะ สลับปลาใบเฟิร์น
เปิดไฟโลโก้กันนะคะ
งานช้านิดนึงมันไม่ถ่ายรูปเหรอ ประกวด เป็นไร อ๋อจะเข้าไป ไปติดหน้าเรา
กล้องหนึ่งสองสามครับ ครับนะครับหนึ่งสองสามครับ ร้อยครับ
ครับปลาใบมิ้น
ดีมากเลยค่ะ ใช่อยากได้
ครับกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง
ได้ไหมครับนิดนึงขวานิดนึงขวา
หนึ่งสองสาม กล้องนี้ทีนะครับ
เอเจหน่อยเอเจ
ครับพร้อมครับมองกล้องครับ1 2 3ครับ ครับนะครับ1 2 3ครับ
ในฐานะตัวแทนที่ไปเชียร์
ไปเชียร์ขอบเวทีเลยค่ะ เจเข้าไปเจอยู่ตรงกลางได้ไหมขออยู่ตรงกลางไม่ได้มอบหมายขออยู่ตรงกลาง
เจอยู่ตรงกลาง
เจอยู่ตรงกลาง
ให้ดาว
ไม่วิ่งเออแบบโอเคค่ะ
พระเอกตัวจริงภาคสอง
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
บอกแล้วเอาเอเจพระเอกตัวจริงจบ ไม่ต้อง
เอากล้องนี้ด้วยกล้องนี้นะครับ
เอเจเอเจเจเจเอเจ
โอเคครับกล้องครับ1 2 3ครับ ภาพครับ1 2 3ครับ
ขอบคุณครับ พี่เจียครับ
สองสามสองสามครับ
ต้องไวนิดนึงนะคะพอดีน้องมีไปงานต่อ เดี๋ยวเข้าด่วนเลยค่ะ ได้รูปยังคะ เข้าด่วนเลยเข้าด่วนทีมที่ยังไม่ได้ถ่ายเลย อ้าวเดี๋ยวเข้าด่วนเลยค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ยังไม่ได้รูป
ครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับคุณแซม
ขอด่วนเลย1 2 3
1 2 3 1 2 3เดี๋ยวน้องจะไปงาน
หนึ่งสองสามสองสาม
จอมถ่ายหน่อย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณน้องจะไปงานไม่ใช่
ค่ะ
กล้องนี้นะครับหนึ่ง
สองสามบิ๊กถ่ายที่ไหน ค่ะ
นะครับหนึ่งสอง โอเคกล้องใหญ่มีไหม
บิ๊กถ่ายหน่อยค่ะ
ครับครับพี่เจี๊ยบเอากล้องมาไหม
ถ่ายยัง
กล้องบิ๊กกล้องบิ๊กสวยอ่ะ
เดี๋ยวขอคอนโทรอีกทีก่อน
กล้องคุณจอม
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
ตัวทีตัวที
นะ
ครับหนึ่งสอง
สาม
ขออีกทีนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับได้เดี๋ยวถ่าย
เชิญครับเชิญ
เขียวบี
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ค่ะบิ๊กเชิญเข้าค่ะบิ๊ก ครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม ขออีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
คืนแล้วหน้าวางอยู่
โอเคครับ
เอา
บิ๊กถอดแว่นด้วย โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยอากาศ
หลิงขอบคุณ
สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะที่เข้ามาแล้วก็เจอผู้ถือหุ้นอยู่ด้วยพอดีนะคะเขาก็กำลังประชุมกันอยู่แล้วก็มีพี่ณวัฒน์เข้าร่วมประชุมด้วยนะคะก็ขอบคุณทางทีมผู้บริหาร AJ นะคะแล้วก็บริษัท AJ รวมถึง AG AJ AJ โฉมใหม่ด้วยนะคะสำหรับ AJEV นะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องจะไปแล้วค่ะ